สวัสดีครับ ร้านประดิษฐ์ซาวด์ประดับยนต์นครสวรรค์นะครับ วันนี้จะพามาฟังเสียงลำโพง Infinity Harman รุ่น พีมัส ครับผม ข้างหน้าใช้เป็นแยกชิ้นครับ เข้าช่องเดิมที่มาจากโรงงาน เสียงแหลมจะอยู่หน้าคอนโซลทั้งสองข้างครับ ข้างหลังจะเป็นแกนร่วม ตัวนี้กินวัตต์อยู่ สองจุดเจ็ด โอห์ม เสียงจะใส กลางจะชัดเจน แหลมพลิ้ว ลองฟังดูครับ
รู้รู้เธอนั้นมีคู่ใจ ใจถึงไม่ลืมเธอ เพราะด้วยเหตุใด ใจฉันยังพร่ำเพ้อเฝ้าละเมอไม่ลืมแม้วันคืนเดือนผ่านใจฉันยังรำพึงถึงเธอ สิ่งที่เคยสัมผัส ยังจำยึดมั่นตราตรึง ยังฝังอยู่กลางใจ รู้รู้เธอนั้นมีเจ้าของ มองฉันได้แต่มอง ถึงจะอย่างไร มันก็เป็นสุขใจ สุขชั่วคราวก็ยัง ก็ยังยังดีสักกว่า ใจฉันต้องมาลายเพราะตรง หยุดระทมขมขื่นเก็บเอาความหวานชื่นจุนเจือ ความรักแก่
ตัวนี้ลูกค้าแดมประตูด้วยครับ เป็นของ Ground Zero จะอยู่ด้านใน เสียงดีเสียงใสออกมาชัดเจนครับ สามารถใส่กับเครื่องเล่นเดิมที่มาจากโรงงานได้เลยครับผม
ดวงใจ รักนั้นยังอยู่เต็มหัวใจ ใจนั้นทำไมถึงคงอยู่
ร้านประดิษฐ์ซาวด์ประดับยนต์นครสวรรค์ขอบคุณครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านประดิษฐ์ซาวด์ประดับยนต์นครสวรรค์ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ